สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มสุรพรใจล่านะครับเรามานะครับเกาะติดกระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กกันนิดนึงนะครับในช่วงนี้ไม่มีอะไรที่จะฮิต ไปมากยิ่งกว่านะครับ ในเรื่องของ Miss Universe นะครับซึ่ง Miss Thailand Universe ของเราก็ได้เข้าไปร่วม แข่งประกวดแข่งขันนะครับเพื่อที่จะชิงมงกุฎ Miss Universe มานะครับทีนี้ ต้องบอกว่ากระแสโซเชียลนั้นแบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่ายนะครับ บางฝ่ายก็นะครับแอนตี้นะครับบางฝ่ายก็เรียกว่าสนับสนุนนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่านะครับ น้องคนนี้นะครับน้องน้ำตาลนะครับชลิตาเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งและช่วงนี้ดวงเธอมาแรงมากนะครับดวงเธอมาแรงมาก นะครับ เพราะนั้นวันนี้ผมอยากจะ จับไพ่ทายดวงของเธอว่านะครับ ในการประกวด Miss Universe ครั้งนี้ เธอจะได้ตำแหน่งอะไรนะครับเธอจะมีโอกาสคว้ามงกุฎ ใหญ่ได้ไหมนะครับอันนี้ต้องบอกว่า ผมนะครับจะทำการ ทายดวงของเธอนะครับ ซึ่ง จะได้แบบว่ารู้กันไปเลยนะครับว่าดวงเธอแรงจริงๆหรือไม่นะครับแต่เท่าที่ผม เช็คดวงของเธอแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าดวงเธอแรงจริงนะครับดวงเธอแรงจริงและมีโอกาสมากนะครับที่จะได้ตำแหน่ง ใดตำแหน่งหนึ่งนะครับหรือไม่ก็เข้ารอบ10คนสุดท้ายนะครับอันนี้คืออย่างน้อยๆนะครับ10คนสุดท้ายนี้ได้แน่ๆเลยนะครับ หรือนะครับมีโอกาสที่จะคว้าตำแหน่ง Miss Universe อีกด้วยนะครับ นะอันนี้คือผมอาจารย์หนุ่มทายเองนะครับไม่ได้ไปอ้างอิงจากที่ไหนทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะมาจับไพ่ดูนะครับอันนี้คือผมทายจากดวงนะครับแต่นี่คือผมอยากจะยืนยันด้วยไพ่นะครับโดยที่ผม หยิบไพ่ยิปซีขึ้นมานะครับและจะสับ นะครับเพื่อที่จะทายดวงของ น้องน้ำตาลว่าตกลงอ่ะ นะครับ เธอจะมีโอกาสคว้ามงกุฎ Miss Universe หรือเปล่าคือนางงามจักรวาลนั่นเองนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 11 22เอาละครับ สับไพ่แล้วนะครับ เราตั้งจิตอธิษฐาน ขอครูบาอาจารย์จงเปิด ดวงของน้องน้ำตาล ให้กับ ประชาชนคนทั้งหลายได้รับรู้ว่า นะครับดวงเนี้ย น้องคนนี้จะมีโอกาสคว้าตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งหรือเปล่า หรือ จะได้ตำแหน่งไหนนะครับ ต้องบอกว่าตื่นเต้นผมเองก็ตื่นเต้นนะเพราะว่า ทายดวง ดาราทายดวงนางงามแบบนี้ก็ไม่เคยทายเหมือนกัน3ใบครับ ใบที่1ใบที่2ใบที่3เอาละครับ เรามาลุ้นกันผมเองก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือจับขึ้นมาสดๆนะตรงนี้เลย นะครับ โอ้โห แรงชัด นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า ได้ไพ่ นะครับขึ้นมา3ใบเนี่ยนะครับ อันนี้ นะครับคือ ในแบบของผมอาจารย์หนุ่มนะครับนี่คือไพ่ใบแรกนะครับ ไพ่ใบแรกหมายถึงการต่อสู้การฟันฝ่า ปัญหาทุกอย่างของเธอนะครับ เธอเป็นคนอดทนเก่งแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะครับ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จครับเพราะไพ่ใบที่2นั้นได้ไพ่ Queen of Wands นะครับ Queen of Wands แน่นอนครับ ว่าดวงนี้มีผู้ใหญ่หรือมีผู้หญิงนะครับ อุปถัมภ์และมีโอกาสที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ไพ่ใบแรกนั้นเป็นไพ่เขาเรียกว่าไพ่Nine of Pentacles นะครับ Nine of Pentacles การต่อสู้ชีวิตที่ผ่านมาค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับค่อนข้างจะหนักทีเดียวนะครับ และไพ่ใบสุดท้ายนี่คือใบสรุปว่าเธอจะมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ นี่คือไพ่ The Sun นะครับ The Sun ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองนะครับความยิ่งใหญ่นะครับ The Sun ถ้าเป็นใบเดียวนะครับคุณผู้ชม มันจะหมายถึงความ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะครับ ดีก็ได้ร้ายก็ได้ แต่พอมาคู่กับไพ่ใบนี้ นะครับ ไพ่ใบนี้ นี่นะครับอ้าวโอ้ย นะครับ สามใบนี้มาเรียงกันและ The Sun เนี่ยอยู่สุดท้ายนะครับมันหมายถึงว่าชีวิตของเธอต่อจากนี้ไปจะเปลี่ยนไปเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเธอจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและมีตำแหน่ง หน้าที่การงานที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับผมขอทายนะตรงนี้เลยว่าเธอมีโอกาส นะครับมากกว่า 90% ที่จะนะครับคว้าตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งใน Miss Universe นะครับหรือนะครับดวงเธอแรงมาก ก็มีโอกาสที่จะคว้าตำแหน่ง Miss Universe ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นนะครับเพราะนี่คือการทายดวงจากไพ่ยิปซีแล้วก็ดวงชะตาของเธอผ่านทางวันเดือนปีเกิดด้วยนะครับ เชื่อไม่เชื่อคุณผู้ชมครับไม่เป็นไรวันนี้ไม่ต้องเชื่อผม นะแต่ผลการประกวดออกมาไม่แน่ผมอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้นะครับ หรือนะครับ ผมอาจจะเป็นฝ่ายถูกก็ได้นี่คือการพยากรณ์นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้เปิดมาให้นะครับ ดูดวงนะครับให้น้องน้ำตาลชลิตานะครับและขอเป็นกำลังใจส่งนะครับ แรงใจไปเชียร์น้องน้ำตาลนะครับถ้าน้องน้ำตาลดูอยู่ผมขออำนวยพรจากองค์พระพิฆเนศนะครับองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะอวยพรให้น้องน้ำตาลนั้นประสบความสำเร็จ เป็น Miss Universe นะครับได้มงกุฎมาฝากคนไทยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ